สื่อเตรียมความพร้อมปฐมวัย เพื่อพัฒนาทักษะการคิดและสติปัญญาชุดจัดกลุ่มสัมพันธ์ค่ะ ชุดนี้นะคะจะมีกิจกรรมในการพัฒนาทักษะเนี่ยอยู่จำนวนสองเล่มด้วยกันนะคะ จะเป็นการฝึกสมาธิสร้างเชาวน์ปัญญาแล้วพัฒนาทักษะการคิดอย่างเป็นระบบค่ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ โดยการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ และการให้เหตุผล แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เรื่องของการจำแนกและจัดกลุ่มสัมพันธ์ จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ อยู่ภายในเล่มทั้งสองเล่มนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าด้านในเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้าง เมื่อเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ที่มีแถมอยู่ในทุกๆเล่มเลยนะคะ สติกเกอร์จะมีบอกค่ะว่าสติกเกอร์ชุดนี้ใช้ที่หน้าที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อเปิดมานะคะ เราก็จะพบกับกิจกรรมที่มีการใช้ศิลปะในการนำมาเอ่อเรียนรู้นะคะ เรื่องการจัดกลุ่มสัมพันธ์ ทีนี้เราก็จะมาดูค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูปร่างต่างๆ เป็นการให้เด็กๆเนี่ยตัดนะคะ ตัดรูปร่างด้านขวามือตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีบอกว่าให้ทากาวใช่ไหมคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเนี่ยนำมาวางนะคะ ในด้านซ้ายตรงนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆเรียนรู้รูปร่างพื้นฐานก่อนนะคะ มากิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การตัดแปะที่เป็นด้านเอาด้านนี้นะคะ แผ่นด้านนี้มาตัดแปะที่ด้านนี้นะคะ กิจกรรมจะคล้ายๆกัน นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเอ่อภาพต้นแบบให้เด็กๆได้ฝึกสังเกตค่ะ ก็ฝึกสังเกตว่าภาพต้นแบบมีแมวสีเทา มีแมวสีส้ม แล้วก็มีปลา ภาพใดนะคะ ที่ตรงกับภาพต้นแบบ คำตอบก็คือภาพตรงกลางใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสังเกตมากมายเลยภายในแบบฝึกชุดนี้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังจะมีเอ่อเป็นการนำสติกเกอร์ที่อยู่ด้านหน้านะคะ มาแปะนะคะในกิจกรรมนี้ให้แปะให้ตรงกับเงาที่กำหนดไว้ให้นะคะ กิจกรรมภายในเนี่ยจะมีสีสันสวยงามนะคะ เหมาะกับพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็ก แล้วก็ยังจะมีการเอ่อเช่นเดียวกันนะคะ ให้เด็กสังเกตภาพทางคอลัมน์ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นภาพต้นแบบ และให้เด็กเลือก ช้อยส์ นะคะ ที่จะมีภาพที่ตรงกับภาพต้นแบบนะคะ ก็เป็นการฝึกสังเกตได้อย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูที่เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองก็จะเปิดมาก็จะมีสติกเกอร์แถมไว้ให้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ามีกิจกรรมตัดแปะเช่นเดียวกันนะคะ แต่มันก็จะมีเอ่อเป็นภาพนะคะที่เป็นเงา และเด็กๆก็ต้องเอา ตรงนี้ค่ะ รูปร่างที่อยู่ด้านซ้ายมือตัดตัดเสร็จแล้วก็เอามาประกอบให้เป็นรูปจรวดนะคะ ให้สมบูรณ์ นะคะ เรื่องราวมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรูปภาพนะคะ ที่จะให้เด็กๆเนี่ย เอ่อฝึกทักษะในเรื่องของการจัดกลุ่ม การแบ่งกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพรอบตัวเด็กนะคะ หรือเป็นเรื่องของเอ่อชีวิตของสัตว์น้อยนะคะ แล้วก็ มีการสังเกตกิจกรรมต่างๆนี้นะคะ จะเป็นกิจกรรมที่ เหมาะอย่างยิ่งที่จะฝึกให้เด็กเนี่ยได้เตรียมทักษะเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเรียนวิชาอื่นๆต่อไปนะคะค่ะ ชุดจัดกลุ่มสัมพันธ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นชุดที่เอ่อสามารถพัฒนาเด็กนะคะ มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ แต่เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะ โดยการที่ ปูพื้นฐานนะคะ ในเรื่องของการมอง การสังเกต การมองภาพ การจัดกลุ่มนะคะ ก็สามารถทำให้เด็กเนี่ยสามารถพัฒนาในการเรียนรู้วิชาอื่นๆต่อไปได้ค่ะ